สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นใบแทรกม้าสีหมอกคูณสองนะคะ เอามาสรุปให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขสรุป เลขสรุปม้าสีหมอกคูณสองงวดนี้ สรุปแล้วเป็นเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสอง จะเด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า เลขสรุปม้าสีหมอกคูณสองนะคะหน้านี้เด่น เด่นหนึ่งแปดศูนย์นะคะหนึ่งแปดศูนย์ ส่วนเลขท้ายนะคะศูนย์แปดหรือไม่เนาะ ศูนย์แปดหรือแปดศูนย์หรือไม่เนาะ เลขท้าย ส่วนมากจะมาแปดนะคะเลขท้ายเนาะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองส่วนมากจะมาแปด แปดอะไรบ้างแปดหนึ่งหรือไม่นะคะเลขเด่นม้าสีหมอกคูณสอง ไม่แปดหนึ่งก็ต้องแปดเจ็ดเนาะ รายละเอียดแอดก็เอามานำเสนอแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งนี้เอามาสรุปให้ท่านผู้ชมพิจารณาเลขเด่น เลขเด่นนะคะ งวดนี้ จะเด่นแปดหรือไม่ หลายสำนักนะคะที่มาเจ็ดมาแปดเนาะ โดยเฉพาะเลขแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งมาแรงเนาะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสอง แปดหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งเนาะนี่ แปดหนึ่งเขาจะมาแรงนะคะมาแรงมาก ส่วนมากเลขท้ายเขาจะติดหนึ่งนะคะเนี่ย เลขท้ายมีหนึ่ง หนึ่งจะเข้าหรือไม่เนาะงวดนี้เนาะ ตัวเดียวรวยตัวเดียวบนนะคะ ก็มาหนึ่งกระต่ายทองมาแปด หรืองวดนี้จะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดอย่าง สิงห์ขนองนาก็บนมาหนึ่งล่างมาแปดเนาะ นี่มาซับในซองนี่มาไม่เหมือนเพื่อนเนาะ ตรงนี้หนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเนาะ หรือแปดศูนย์หนึ่งเนาะ โดยเฉพาะบนนะคะ ของโชครวยนี้ตัวเด่นของเขาจะเข้านะคะ ถ้าเอาตัวเด่นสามสำนักนี้มาใส่ ก็จะเป็น ศูนย์ แปดหนึ่ง เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสอง ส่วนมากเขาจะเด่นแปดนะคะเด่นแปดแล้วก็เด่นหนึ่งนะคะ ถ้าเด่นหนึ่งก็มี สามหนึ่งนะคะ ถ้าเด่นแปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหกแปดเก้านะคะ หรือเลขจะงวดนี้จะมาแปดศูนย์ศูนย์แปด เลขเด่นม้าสีหมอกคูณสอง โดยเฉพาะเลขบนนะคะเลขบน จะมาแปดเนาะ จะมาแปดนะคะ ก็มีหลายสำนักนะคะที่มาแปดเนาะ ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขแปด บนจะเป็นแปดหนึ่งหรือไม่อย่างกระต่ายทองก็มาแปดนะคะ เลขสายฟ้ามาหนึ่งนะคะนะมาหนึ่งบน มีศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งก็ เลข เก้าหนึ่งจะเข้าหรือไม่เนาะเลขเก้ากับหนึ่งเก้าจะยังเหลืออยู่หรือไม่ นี่คือเลขเด่นม้าสีหมอกคูณสองนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ส่วนเลขล็อกของม้าสีหมอกคูณสอง มาดูล็อกพารวย ถ้าท่านชอบหนึ่งก็แถวนี้นะคะ ถ้าแปดมาก็แถวนี้ แต่ก็ไม่ค่อยเข้าเนาะ ไม่ค่อยเข้า แอดก็จะเอาตรงนี้มาสรุปให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ นั่นก็คือหมูเซียนกับโชครวย ศูนย์กับแปด ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นคิดว่ามาเก้าหนึ่ง หรือไม่ก็แปดหนึ่งตรงนี้ สี่หนึ่งเอาตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค มีโชค จงถูกหวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ